ไม่รู้จักเราเลย ก็เราก็รู้สึกถึงความรักจากทุกคนจริง ๆ แล้วเราก็อยากจะมอบความรักให้ทุกคนกลับเป็นล้านๆเท่าเลยครับ คือทุกคนเหนื่อยมากๆอ่ะ
จริงครับผมคือแบบ
คือเหนื่อยกว่าพวกเราอีกอ่ะ
มันจะแบบ มันจะมีใครที่แบบไปแบบงานอีเวนต์ทุกวันให้พวกเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ คือแบบ you guys are always there for us. You guys wait for us since like 5 a.m. and like we wouldn't think that anyone would come just to meet us. I feel really good and honored <laughs> to meet you guys. Thank you. Without you guys, we wouldn't be here. So ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับ ก็
ขอบคุณครับ Thank you so much for having us, guys.
ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะอยู่กับพวกเราไปแบบนี้ ตลอดนะครับ ขอบคุณมึงด้วยนะเว้ยไม่มีมึงอะก็ไม่มีกูในวันนี้นะเว้ย
คือแบบกูก็ไม่เคยพูดกับมึงนะเว้ยแบบกูไม่อยากให้คิดมึงคิดว่าแบบมึงไม่มีกูแล้วแบบมึงมีวันนี้ไม่ได้เว้ยมึงเก่งมากเลยเพื่อนแบบที่ผ่านมามึงแบบพัฒนาตัวเองมาโดยตลอดเลยเว้ยแล้วแบบกูก็เห็นโดยตลอดไปแบบตั้งแต่แบบอีเวนต์แรกที่มึงแบบกูแบบกูเป็นห่วงมึงด้วยซ้ำว่ามึงจะร้องเพลงได้หรือเปล่าอะแล้วจนวันนี้แบบมึงแบบสามารถร้องเพลงได้แล้วแบบกูโคตรภูมิใจในตัวมึงเลยนะเว้ย
ขอบคุณที่อยู่ข้างๆกูตลอดเลยเว้ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะมึงก็ไม่เคยทิ้งกูเลยเว้ยกูก็ไม่อยากทิ้งมึงเหมือนกันนะเว้ย
เราจะอยู่เคียงข้างกัน จนวันหมดแรงเคลื่อนไหวแต่รัก